ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับโครงการสองของผมนะครับ เป็นโครงการที่จะปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับ บนพื้นที่ สาม ไร่ แล้วก็แบ่งพื้นที่นะครับ เป็นบ่อใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ก็เนื้อที่ประมาณ สอง งานนะครับ ก็จะเลี้ยงปลานิลปลาตะเพียน แล้วก็มีปลาบึกอยู่ประมาณ สิบห้า ตัวนะครับ ปลาบึกก็ขึ้นเห็นขึ้นตัวมาเรื่อยๆนะครับ น่าจะตัวโตพอสมควรแล้ว ปล่อยได้ประมาณปีกับสองปีแล้วนะครับ ปลาบึกตัวนี้ บ่อตรงนี้นะครับ ก็จะมีบัวสีม่วงนะครับ ขุดมาหลายปีแล้ว ตากับยายขุดไว้นะครับ สำหรับสวนตรงนี้ผมตั้งใจที่จะปลูกเป็นไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับ ก็คือไม้พยุงหวงเฮลี่นะครับ ก็เป็นพันไม้ที่ได้รับรองสายพันธุ์นะครับ อันนี้อันนี้ส่วนระยะยาวก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่หลักๆผมก็จะปลูกไม้พยุงหวงไฮลี่นะครับ แล้วก็จะมีผลไม้นะครับ ที่เตรียมไว้ก็จะมีคีเปอยู่หกต้น มะลิอยู่สิบสองนะครับ ต้นทุเรียน ต้น ต้นมะยงชิดนะครับ ก็เตรียมเตรียมไว้ ก็จะมาปลูกบนร่องนะครับ ส่วนไม้ผลที่มีลงไปแล้วสองอาทิตย์ก็จะเป็นมะพร้าวกับกล้วยนะครับ มะพร้าวนี่ไม่สวยเลยนะครับ เพราะผมไม่ได้ดูแลนะครับ ก็แห้งเลยนะครับ น่าจะติดอยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ ผมมาลงอยู่ ยี่สิบ ต้น น่าจะติดประมาณ สิบ ต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินดูสวนนะครับ โดยรอบก่อน ผมขุดสวนได้สองอาทิตย์ เอ้ย ผมขุดสวนได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ แล้วก็ผมปลูกกล้วยได้สองอาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี้ก็มีมา อาทิตย์นี้ก็มาลงกล้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงหมากพันธุ์สูงนะครับ บริเวณตรงคลองแม่นะครับ อันนี้คือบริเวณคลองแม่นะครับ คลองแม่นี่จะมีความกว้างอยู่ประมาณสักสามเมตรได้นะครับ ลึกก็น่าจะ หนึ่งจุดห้า ถึงสองเมตรนะครับ ผมก็จะปลูกหมากพันธุ์สูงนะครับ หมากพันธุ์สูงนี่ผมซื้อมาหน่อละบาทห้าสิบตังค์ แล้วก็มาชำไว้ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ พอโตขึ้นมาผมก็เอามาปลูกที่นี่นะครับ โตประมาณนี้ประมาณสักสามสิบเซนนะครับ ผมก็จะปลูกร่องร่องน้ำเลยนะครับ ห่างจากร่องน้ำก็ประมาณสักห้าสิบเซนนะครับ แล้วสูงขึ้นมาอีกประมาณเมตรหนึ่ง ผมก็จะปลูกกล้วยนะครับ ซึ่งระหว่างช่องช่องว่างระหว่างหมาก ช่องว่างระหว่างต้นหมากนะครับ ผมก็จะปลูกเป็นพยุงห่วงไฮลี่นะครับ ความยาวก็ความกว้างก็น่าจะ ห่างกันอยู่ที่ประมาณสัก สี่ถึงห้า เมตรนะครับ ระยะห่างของต้นไม้ นะครับ ส่วนระบบน้ำที่อำเภอน้ำพองตรงนี้นะครับ เป็นน้ำ เป็นน้ำชลประทานนะครับ จากเขื่อนอุบลรัตน์ ส่งด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เขาก็จะต่อท่อมาเรื่อยๆนะครับ ส่งตามที่นาของ ชาวบ้านนะครับ สำหรับค่าบริการเขาคิดอยู่ที่ชั่วโมงละ สิบห้า บาทนะครับ ของผมตอนนี้ก็คลองแม่ก็เต็มหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นคลองแม่นะครับ ผมเมื่อเช้าผมโยนต้นกล้วยลง เพื่อจะให้ปรับสภาพน้ำนิดนึง นะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็น สวนอ้อยนะครับ สำหรับสวนของผมก็แต่ก่อนก็จะเป็นสวนอ้อยเหมือนกันนะครับ ก็มีคนมาเช่าทำ อ้อยนะครับ ทีนี้ก็ยกเลิกสัญญาก็เลย ผมก็เลยมาปรับพื้นที่นะครับ คลองน้ำผมมีอยู่ทั้งหมดห้าคลองนะครับ รวมคลองแม่นะครับ อันนี้เป็นคลองแม่นะครับ ส่วนคลองแม่นี่ผมก็จะ มีฝัง ท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็ใส่ข้องอ แล้วก็ใส่ท่อขึ้นมาเพื่อปรับระดับน้ำนะครับ ถ้าน้ำเต็ม เต็มท่อตรงนี้ก็จะล้นไปถึง คลองลูกนะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อเช้านี้ผมยังได้ปรับระดับน้ำอยู่นะครับ ส่วนตรงกลางของ คลองพวกนี้นะครับ ผมก็จะปลูกเป็นไม้ผลนะครับ ตอนนี้สี่โมงเย็นนะครับ อากาศกำลังร้อนเลย ช่วงนี้ถือว่าอากาศร้อนมากนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาเลย นะครับ ผมปลูกต้นไม้ไว้นะครับ อย่างผมลงหมาก สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ บางต้นก็ใบไหม้เลยนะครับ ถือว่าแดดจัดมากเลย นะครับ กล้วย วันนี้ก็ลงไปสิบกว่าต้นนะครับ หมาก หมากพันสูงก็ลงไป สามสิบแปด ต้นนะครับ วันนี้ เอามาจากน้ำพองนะครับ โอ้ โทษที เอามาจากมหาสารคามนะครับ ประมาณ สี่สิบ ต้น อันนี้เป็นลักษณะคลองแม่นะครับ ถ้ามีน้ำ ถ้าสามารถที่จะรักษาระดับน้ำประมาณนี้ตลอดนะครับ การพังของ ของดินนะครับ ก็น่าจะน้อยอยู่นะครับ ส่วนน้ำก็จะมีเติมเรื่อยๆนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่า น้ำชลประทานขาดช่วง ผมก็ มีแผนที่จะนะครับ ที่จะสูบน้ำจากบ่อใหญ่ ขึ้นมาเติมนะครับ เติมคลองแม่แล้วก็ให้ไหลมาที่คลองลูกคลองแรก แล้วก็ผมก็เชื่อมตัวเชื่อมต่อด้วยท่อนะครับ ระหว่าง สี่ห้า คลองนี้นะครับ ก็จะระดับน้ำก็ลดหลั่นลงไป สุดท้ายน้ำก็จะไปลงที่สระเหมือนเดิม นะครับ อันนี้เป็นถนนทางเข้านะครับ แต่ว่าอนาคตก็คงปลูกต้นไม้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ตรงกลางนะครับมีคุยกับยายไว้นะครับ จะปลูกเป็นกล้วยหอมทองนะครับ ระยะห่างก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดแปด เมตรนะครับ แล้วก็ผมก็จะเอาพวกทุเรียนเอามะยงชิดนะครับ ปลูก จนถึงกองดินสีดำๆนะครับ อันนั้นเป็น ขี้อ้อยเผานะครับ สั่งจากโรงโรงอ้อยนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นไม้ผลนะครับ ส่วนริมซ้ายขวา นะครับ ริมสุดนะครับ ก็จะเป็นต้นหมาก ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นพยุงหงไฮลี่นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นไม้ผลแล้วก็กล้วยหอมนะครับ ส่วนริมด้านบนสุดตรงนี้นะครับ ผมก็ลง มะพร้าวนะครับ ตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าต้นเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่ได้รดน้ำอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับ ต้นเขาเลยเหี่ยว ก็น่าจะมีบางต้นที่รอดนะครับ กล้วยต้นเล็กๆ ผมก็ลงตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นต้นมะพร้าวกับต้นกล้วยนะครับ อีกฝั่งคลองอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นต้นหมากสูง นะครับ ก็มีอยู่หกต้น ตรงกลางผมก็จะปลูกเป็นพยุงห่วงไฮลี่นะครับ พยุงห่วงไฮลี่ที่ผมวางวางแผนไว้ก็ทั้งหมดร้อยต้นนะครับ ก็บนพื้นที่สามไร่ตรงนี้พอดีเลย นะครับ ส่วนต้นไม้นะครับ ด้านหน้าสวนที่ตรงริมสระ ผมก็ตั้งใจจะปลูกประดู่แดงนะครับ ที่เป็นไม้ป่าที่เป็นดอก ถือว่าสวยมากนะครับ ประดู่แดง อันนี้คือต้นมะพร้าวนะครับ อีกต้นหนึ่งที่ผมบอกว่า เขาไม่รอดนะครับ พวกนี้ต้องได้หา มาปลูกทดแทนนะครับ ส่วนร่องตรงนี้นี่ก็ น่าจะมีมะละกอมีกล้วยนะครับ ปลูกไว้ตรงกลาง อันนี้จะเป็นบริเวณคันแดนนะครับ คันแดนก็จะมีไม้พวกสะเดาต้นมะขาม ต้นตาลนะครับ มะค่าโมง มะค่าแต้ก็มี นะครับ ต้นกระถินก็มีนะครับ จะเห็นว่ามีท่อเชื่อมระหว่าง คลองสอง คลองสองคลองนะครับ ก็คือน้ำเต็มตรงนี้ก็จะล้นไปอีกคลองหนึ่ง นะครับ พื้นที่ชุ่มชื้นพอสมควรนะครับ ชุ่มชื้นดีมากเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าการปล่อยน้ำแล้วก็ให้สูงถึงตะพักนะครับ ก็ทำให้พื้นที่ โดยส่วนใหญ่นะครับ ชุ่มชื้นนะครับ ดินเป็นดินทรายสีเหลืองๆนะครับ น่าจะปลูกต้นอะไรก็น่าจะสวยอยู่นะครับ ตอนนี้ น้ำใสมากนะครับ ผมโยนเง่าบัวแดงลงไปสองอาทิตย์ที่แล้วยังไม่ขึ้นนะครับ ต้องดูกันอีกทีว่าเขาจะขึ้นไหม ตอนแรกว่าจะหาผักตบชวามาลง แต่ก็ ใจเย็นก่อนดีกว่านะครับ รอดูบัวแดงก่อนนะครับ ถ้าบัวแดงขึ้นก็คงจะสวยเลย นะครับ อันนี้เป็นคลองคลองลูกคลองที่สามนะครับ ก็จะไล่ระดับลงมา เมื่อเช้าดูระดับน้ำก็ถือว่าโอเคนะครับ ต้นหมากลงสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่ส่วนนี้สวยอยู่นะ สวยอยู่นะครับ เพราะดิน เพราะดินค่อนข้างจะชุ่มชื้นนะครับ ต้นหมากถือว่าสวยอยู่นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่อะไร ต้นหมากจริงผมเพาะไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับ แต่เอามาแล้วประมาณเจ็ดสิบต้นนะครับ ที่เอามาลงที่นี่ มะพร้าวคงต้องได้หามา ต้องได้หามาปลูกใหม่นะครับ ก็เหลือระดับน้ำตรงนี้นะครับ ต้องรอ ต้องรอดูว่า ระดับท่อนะครับ จะสามารถที่จะ ปล่อยน้ำลงตรง ตรงบ่อได้หรือเปล่านะครับ ส่วนตรงนี้เป็นคันบ่อนะครับ ก็จะมีพวกขนุนต้นไผ่ ต้นกล้วย ผมก็ได้กล้วยจากตรงนี้แหละนะครับ เอาไปปลูกข้างบน นะครับ ต้นมะนาว ตัวนี้ก็คือยายปลูกไว้นะครับ ผมก็ตั้งใจที่จะเอาพวกประดู่แดงนะครับ พวกอินทนิลนะครับ ไม้ป่าที่เป็นดอก เริ่มปลูกตรงนี้ แล้วก็ปลูก รอบสวนด้านหน้านะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นพยุงนะครับ อันนี้อีกมุมอีกมุมหนึ่งของสวนนะครับ อันนั้นต้นกามปูนะครับ ส่วนต้นยูคาลิปตัสก็คง ตัดมาทำเสา รั้วนะครับกันวัวนะครับไม่ให้วัวเข้ามานะครับ วิวต้นตาลนะครับมีต้นตาลอยู่ต้นหนึ่งสวยมากเลยนะครับน่าจะมีสักสองต้นนะถ้าสองต้นก็คงจะ เป็นตาลคู่ได้เลย นะครับสวยมากนะครับ หญ้าก็กำลังขึ้นนะครับ น้ำก็ใสนะครับใสจนเขียวเลย นะครับ ใสแจ๋วเลย เดี๋ยวพอ มีบัวขึ้นมานะครับ ผมก็คงต้องเริ่มหา ปลามาปล่อยนะครับ อาจจะเป็น กุ้งหรือเป็นปลานะครับ เป็นปลาจินเป็นปลากินพืชนะครับที่ผมจะมาปล่อยนะครับ กล้วยก็กำลังจะติดนะครับเอาลงดินสองอาทิตย์แล้วนะครับ คิดว่าสงกรานต์น่าจะเริ่มสวยแล้วล่ะนะครับ เพราะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากเลยอันนี้ขนาดฝนยังไม่ตกนะครับเนี่ย ถ้าฝนตกก็คงเขียวชอุ่มเลยแหละนะครับ โอเคนะครับ สำหรับการอัปเดตโครงการสองของผมนะครับ ปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจพยุงหวงเฮยลี่นะครับ ก็มารอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ไม้ป่าเศรษฐกิจผสมผสานกับ ผลไม้หายากนะครับ คีเปมริดนะครับ จะเป็นยังไงมาดูกัน สำหรับวันนี้ก็ขอจบการอัปเดตประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ